ทำฟันปลอมกับเราไปกี่ปีแล้วฟันปลอมทำแล้วอยู่ได้นานแค่ไหนเคี้ยวอะไรได้บ้าง
ก็ดู แทบจะทุกอย่างนะยกเว้นกระดูกไก่หรืออะไรเงี้ยไม่เคี้ยวอยู่แล้ว
อ่าครับ
เอาแบบทั่วไปธรรมดา
คือได้หมด
ได้หมด
ทัวร์
โอ้ถั่วนี้อร่อย
เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
เอ่อเคสนี้นะครับก็เป็นคลิปสัมภาษณ์คนไข้นะครับว่า คุณพ่อทำฟันปลอมกับเราไปหลายปีแล้วนี่
ครับ
อันนี้ ข้างล่างทำรากเทียมไป
ครับ ใช่
เออทีนี้วันนี้ก็มาเช็ค
ครับ
นะครับการขั้นตอนการเช็คก็จะตามปกติก็คือเราก็จะเช็ค น็อตเช็คเหงือกเช็คยาง
ครับ ครับ
นะครับก็คือต้องมาเช็คทุกหกเดือน
ครับ
ซึ่งพ่อมาตลอด
ครับ
ใช่ไหม
ใช่
ทำฟันปลอมกับเราไปกี่ปีแล้ว
น่าจะสอง
สองปี
ครับ
นะครับทีนี้คำถามยอดฮิตนอกจากคุณพ่อเนี่ยคนอื่นก็จะถามคล้ายๆกัน
ครับ
ถามว่า ฟันปลอมจะอยู่กับเราได้ทำแล้วอยู่ได้นานแค่ไหนใช่ไหม
ไม่รู้ใครจะไปก่อน
เดี๋ยวก่อนใช้ไปสองปีเนี่ยใช้ดีไหม
ก็ไม่มีอะไรผิดปกติอะไรก็ดู
เคี้ยวอะไรได้บ้าง
แทบจะทุกอย่างนะยกเว้นกระดูกไก่หรืออะไรเงี้ยไม่เคี้ยวอยู่แล้ว
อ่าครับ
เอาแบบทั่วไปธรรมดา
คือได้หมด
ได้หมด
ทัวร์
โอ้ถั่วนี้อร่อย
คือจริงๆเมื่อก่อนถ้าเราใส่ฟันปลอมที่ไม่มีตัวนี้เนี่ยเคี้ยวถั่วจะเจ็บไหม
โอ้ไม่ได้เลยมันขยับ
ใช่ไหม
มัน มันรำคาญ
อ่า
มันรำคาญ
แล้วมันเป็นตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้ก็คือฟิกเขาโอเคไงแค่ว่าเหมือนปกติอะ
อ่าใกล้เคียง
ใกล้เคียง
อ่า
มันจะมีแกลบนิดนึงก็โอเคไม่เป็นไร
บ้วนน้ำบ้วนน้ำก็ออก
ใช่
อ่าก็ต้องบอกก่อนว่าการใส่ฟันปลอมที่ไม่มีรากเทียมช่วยล็อกเนี่ยเคี้ยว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 เนี่ยมันก็จะมีเศษถั่วเข้าไปซุก
อ๋อนั่นรำคาญเหมือนกับ
เหมือน มันจะเหมือนกับรองเท้า
หินก้นกรวดใต้ตีนนะใต้เท้าอ่ะ
จ้า แต่ที่มันหล่นไปในรองเท้าอ่าจะเจ็บมากเลย
ใช่ กรวดใต้เท้า
พอเราใส่ตรงนี้กรวดก็จะไม่เข้าไป
ไม่เข้ามันจะแบบชิ้นเล็กมากอ่ะ
อ่าถั่ว อ่าซึ่งอันนั้นไม่รู้สึกก็เคี้ยวถั่วสบายขึ้น
ก็คือรำคาญนิดหน่อยแล้วก็เราก็ถอดได้
อ่า
ถอดล้างเอาแปรงขัดออก
ครับก็ใช้มาสองปีก็กินได้ทุกอย่าง
ครับ
นะครับทีนี้คำถามส่วนใหญ่ก็คือถามว่า ถามคนไข้ท่านอื่นถามแต่ก็ใครๆคุณพ่อว่าเราทำอันนี้พิเศษเนี่ยเราลงทุนฟันปลอมอะไรเงี้ย สองคำถามคือต้องมาเช็คบ่อยไหมอีกคำถามหนึ่งคืออยากใช้แบบยาวๆเนี่ยได้ไหม
ฮะ ครับ
จริงๆก็คือต้องตอบแทนนะครับก็คือจะเหมือนกับทุกคนก็เหมือนรถยนต์นะครับ
อ่า
พวกนี้มันจะมีส่วนสึกหรอนะครับก็คือถ้าเป็นฟันปลอมถอดได้แบบนี้เนี่ยหนึ่งก็คือ
ใช่
ถ้าเคี้ยวหนักๆตัวฟันจะสึกได้
ฮะ
ก็ต้องมาซ่อมฟันปลอมอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ครับ ครับ
สองคือตัวหัวยางที่มันถอดเข้าถอดออกทุกวัน
ครับ
ก็สึกยางเหมือนยางรถยนต์สึกก็เปลี่ยน
ฮะ ฮะ
อีกอันหนึ่งคือหัวน็อตถ้าหัวน็อตเริ่มสึกก็เปลี่ยนหัวน็อตได้
ฮะ
แต่รากเทียมส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหาก็จะอยู่ยาวซึ่งตรงไหนถ้าเสื่อมลงก็รีบเปลี่ยน
ครับ
เพราะว่าถ้าเรารอจนยางสึก
ฮะ
ยางขาดแล้วหัวน็อตพังอันนี้คือต้องแก้หลายส่วน
ครับ
อืมเพราะฉะนั้นก็ถ้าดูแลดีๆพ่อก็ happy แล้วก็อยู่ได้ฟันปลอมก็บอกว่าถ้าดูแลกันดีๆอย่างนี้ก็อยู่กันยาวๆนะครับมาเช็คทุกหกเดือนเปลี่ยนตัวไหนที่ต้องเปลี่ยนก็รีบเปลี่ยนมันจะทำให้อายุการใช้งานฟันปลอมของพ่อเนี่ยคือ สามปีห้าปีสิบปีสบายๆถ้าไม่หล่นแตกฟันไม่สึกนะอืม
อ๋อ
อันนี้ก็คือ
ไอ้นี่หล่นเคยหล่นนะ
เคยหล่นเนอะทนจริง
เคยหล่น
<laughs> อ่าฮะแต่ไม่แตกนะ
อ่ายังยัง
อ่าก็ถือว่าเนี่ย
ก็ยังดีหน่อย
อ่านะครับวันนี้ก็คือตามดูให้นะครับเพราะว่าสำคัญฟันปลอมเนี่ยเราไม่ได้วัดกันที่วันทำเสร็จ
ครับ
เออที่นี่ก็สบายใจตามพ่อตลอดใช่ไหม
ใช่ก็ตรงนัด
มาลำบากไหม
ก็ ก็ผมก็ขับรถมา
มันไม่ลำบากก็ขับรถมาเออ
อ่า
ที่จอดรถก็มี
อ่า
ใช่ไหมครับ
ใช่
มีอะไรฝากถึงคนที่ยังกลัวไหมพ่อ
ก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วมา <laughs> ก็มาคุยกับหมอมีอะไรก็คุยคือเดิมอ่ะผมอ่ะไม่เข้าใจหรอกฟันปลอมเป็นยังไงไอ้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 รากฟันเทียมอ่ะ
อ่า
เพราะเคยใส่ปกติไง
อ่าฮะ
ตอนที่มีข่าวมีฟัน รากฟันเทียมอ่ะ
อ่า
ผมก็คิดว่าอ้าวเราฟันอันเนี้ย เสีย
อ่าฮะ
ผุถอนไปก็เอารากมาใส่แทน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เหมือนกัน
เมื่อตอนนั้น
อ่า
ก่อนที่มาแล้วก็ผมยังนึกขำตัวเองนะ
อ่า
แล้วทีนี้ก็เคยไปโรงพยาบาลไงก็ เขาก็ตรวจดูเขาบอกลุง ถอนหมดปากกันนะผมกลับบ้านเลย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือมีรากเทียมช่วยยึดฟันปลอม
ใช่ทีนี้ก็มาคุยกับคุณหมอแหละก็ถามกันไปถามกันมาข้อสงสัยอะไรก็
อ่า
พอตอบเข้าใจก็ก็เข้าใจละ
เคสนี้ที่
คือมันจะมีปัญหาคือถ้าไม่เข้าใจมันจะกลัว
อ่าใช่
ถ้าไม่เข้าใจก็จะกลัวแบบว่าเฮ้ยมันยังไงนะเพราะว่าการทำฟันเนี่ยมันก็มันก็เจ็บอยู่บ้างอะ
อ่า
เจ็บแต่มียาชงยาชาแต่นี่มันคุ้มอะแค่ว่ามันมันจำเป็นอะ
ทำแล้วยาวๆสองสามปีไม่ต้องไปนั่งเจ็บแล้วเจ็บอีก
เออ ทำทำไม่เจ็บมันคงไม่มี
แต่มันทนได้
<laughs> ทนได้
อ่า
คืออยู่ในสายเออนิสัยทนได้ก็คือมันก็คือมียาชานั่นแหละ
อ่าตอนทำมันไม่รู้สึกหลังทำระบมหน่อยนึง
ไม่รู้สึก ใช่
อ่านี่คือทำพร้อมกันสี่ซี่ เคสนี้ตอนที่ทำเนี่ยรู้สึกว่าคนที่ฝังรากเทียมให้ไม่ใช่พี่หมอโชคจะเป็นทีมพี่หมอโชค
ใช่ ครับ
ใช่ก็ก็พอก็ happy result ผลลัพธ์ออกมาก็โอเคเลย
ก็ใช้ได้ก็ถือว่าทำได้ดีอ่ะ
อ่า
ถือว่าทำได้ดีเรียบร้อยอ่ะแล้วก็เลยโอเค
นะครับ คือ เพราะคนไข้หลายคนมาแบบอยากให้หมอโชคฝังให้คืออยากให้ทำให้ทุกขั้นตอนนี้คือเข้าใจแต่ในงานที่มีการผ่าตัดที่ซับซ้อนยากๆเนี่ยบางทีก็มีทีมที่เป็นอาจารย์นะที่เขาจะมาช่วยผ่าตัดก็ถือว่าดีสบายใจหมอโชคด้วยนะครับ
เข้าใจเข้าใจ ใช่
มีใครฝากถึงคนที่ยังกลัวไหมทำแล้วดีแค่ไหนสองปีแล้วเนี่ยพ่อเคี้ยวทุกอย่างเลยป่ะ
ก็ ไม่ก็คือมีคำถามอะไรก็มาคุยกับคุณหมอ
อ่า
เพราะว่าอย่างก็เคยผ่านมาแบบ
กลัว
กลัวเพราะว่า ตั้งแต่เจ็บตั้งแต่อะไรทุกอย่างอ่ะ
กลัวก็เลยไม่ได้ทำ
ใช่ไม่เพราะว่าไม่ยังไม่ไว้ใจไง
อ่า
ไม่ไว้ใจว่าไอ้หมอนี่ทำได้แล้วเราเรารับไหวหรือเปล่าเพราะเราบางทีสูงอายุใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่เหมือนกับเนี่ยแล้วมันมันมันทำ แล้วก็มันมันก็มีค่าใช้จ่ายด้วยมันก็ต้องดูด้วย
อ่า คุ้มไหม
เออมันก็ต้องดูอ่ะเออก็มันก็คุ้มอ่ะ
พวกเคี้ยวอะไรก็เคี้ยวได้
เออเพราะมันก็ไม่ได้ถูกถูกนะพูดตรงๆอ่ะตรงไปตรงมา
เออ แต่เคี้ยวแล้วก็สองสองปีนี่แทบจะไม่ต้องมีอะไรที่มันซ่อมใหญ่เลยมันส่วนใหญ่ก็นิดๆหน่อย
เออ ใช่เพราะว่าเรา คือชีวิตมันมันถ้าหากว่าเรากินอาหารไม่ได้มันก็ลองคิดดูแล้วกันนะ
ๆอืม
มันไม่สะดวกอ่ะแล้วก็สุขภาพเรามันมันอย่างอื่นด้วยไง
อ่าจริงอันนี้เรื่องจริง
มันกระทบไปหลายอย่างบุคลิกอะไรมันสารพัดเลยอ่ะ
ครับ อ่าใช่
เออมันด้วยมันไม่ใช่แค่เคี้ยวเฉยๆแล้วมั่นใจตัวเองไง
ครับ อ่า
<laughs> ไม่งั้นไม่กล้ายิ้ม
ใช่ ไอ้ที่พูดไปหัวเราะไปสบายใจนะครับ
<laughs> เออ
ก็ วันนี้พอเนาะ
ครับ
เออก็นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากรู้รายละเอียดอะไรก็คอมเมนต์ไม่ได้นะครับฝากกดไลค์ Subscribe
ใช่ใช่ถามได้
เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับขอบคุณพ่อมากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ